เราจะไม่หันหลังให้กับภัยพิบัติ เราจะไม่มาตัดพ้อว่าการมีภัยพิบัติทำให้เราทำอะไรไม่ได้ แล้วเราก็อยากจะให้ชุมชนเห็นภาพ ถ้าจะมีกิจกรรมเนี่ยมันควรจะมีกิจกรรมแบบไหนในพื้นที่แบบเรา โครงการที่เราจัดทำขึ้นในวันนี้นะครับเป็นโครงการที่จัดขึ้นโดยสโมสรนิสิตคณะการท่องเที่ยวการโรงแรมผมในฐานะอาจารย์ที่ปรึกษา และก็เป็นอาจารย์ผู้รับผิดชอบโครงการร่วมกับสโมสรนิสิตคณะการท่องเที่ยวการโรงแรมได้จัดโครงการที่เราเรียกชื่อว่าเป็นโครงการค่ายอาสาพัฒนา แต่ไม่ใช่ค่ายอาสาพัฒนาที่เป็นการอาสาสมัครในการบำเพ็ญประโยชน์อย่างเดียว แต่เราใช้ศาสตร์วิชาความรู้ที่เด็กได้เรียนมาในเรื่องของการท่องเที่ยวและการโรงแรมและอุตสาหกรรมบริการเนี่ยเข้ามาผนวกกับโครงการนี้ด้วย จึงเป็นการทำค่ายอาสาพัฒนา และก็พัฒนาในเรื่องของสถานที่พื้นที่ และก็พัฒนาในเรื่องของกิจกรรมการท่องเที่ยวด้วยครับ สถาบันวิจัยวลัยรุกขเวชนะครับสถานีปฏิบัติการที่บ้านเกิ้งแห่งนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยมหาสารคามมาก เป็นพื้นที่ที่รับผิดชอบดูแลโดยมหาวิทยาลัยมหาสารคาม แต่ที่ผ่านมาการใช้ประโยชน์พื้นที่โดยตัวนิสิตเอง หรือบุคคลทั่วไปประชาชนโดยรอบหรือชุมชนโดยรอบยังมีน้อยอยู่และเราเลยอยากจะให้พื้นที่นี้สามารถกลับมาใช้ประโยชน์ได้ โดยเฉพาะส่งเสริมการเรียนการสอนเป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ หรือเป็นปอดแห่งใหม่ของชาวมหาสารคาม เราเลยมองว่าถ้าเราจะมาพัฒนาอะไรบางอย่าง น่าจะเกิด Impact หรือผลกระทบที่ดีเชิงบวกให้กับชุมชนสังคมรวมถึงตัวนิสิตด้วยสถาบันวิจัยวลัยรุกขเวชที่บ้านเกิ้งนี้จึงเป็นที่ที่สมควรและเหมาะสมในการทำกิจกรรมนี้ครับ
พื้นที่แห่งนี้เดิมเนี่ยก็จะเงียบเหงานะคะ ก็กิจกรรมส่วนใหญ่เราจะอนุรักษ์นะคะคำว่าอนุรักษ์แปลว่าเก็บรักษาไม่ให้เสื่อมสลายหายไป แต่วันนี้คำว่าอนุรักษ์ของเราเป็นการใช้ประโยชน์ค่ะ ใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน โดยการที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว มีการพัฒนาเพื่อรองรับให้เป็นปอดแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคาม และรวมถึงเป็นส่วนที่จะทำให้เรียกว่าเหมือนบำบัดนะคะ สุขภาพกายสุขภาพใจของคนที่รักธรรมชาตินะคะ เราคาดหวังว่าอยากให้ทุกคนได้รู้จัก แล้วก็มาใช้ประโยชน์พื้นที่ตรงนี้เยอะๆเลยค่ะ
เราทำโครงการมาเป็นสองวันนะครับในช่วงวันแรกกับวันที่สองก็จะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไปครับ ในช่วงของวันแรกก็จะเป็นในเรื่องของการนำผู้ที่เข้าร่วมค่ายกับอาสาครั้งนี้กับเรานะครับได้พัฒนาความรู้หรือพัฒนาสำนึกของตัวเองในเรื่องของการคัดแยกขยะนะครับเราก็ได้รับเกียรติจากคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยมหาสารคามมาช่วยในการจัดโครงการจัดกิจกรรมฐานความรู้ต่างๆให้ผู้เข้าร่วมในค่ายเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการขยะนะครับคัดแยกขยะยังไงขยะอะไรเป็นยังไงบ้างแล้วเขาก็จะได้จิตสำนึกที่ดีในการที่จะไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ช่วยสังคมภายนอกว่าเราจะช่วยกันลดปริมาณขยะหรือจัดการขยะได้ยังไง ในช่วงบ่ายเราก็ไม่ทิ้งชุมชนเพราะว่าการท่องเที่ยวถึงแม้ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมที่ให้ความสุขหรือให้บริการกับคนอื่นนะครับแต่จริงๆแล้วเจ้าของพื้นที่หรือผู้ที่อยู่รอบข้างก็ควรจะมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการหรือการทำงานร่วมกันด้วยฉะนั้นในโครงการนี้เราก็จะได้เชิญนะครับชุมชนชาวบ้านของบ้านเกิ้งที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับสถาบันวิจัยวลัยรุกขเวชตรงเนี้ยนะครับเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับระดมความคิดเห็นร่วมกันว่าหากเราจะใช้พื้นที่นี้ที่ใช้เป็นที่สำหรับเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของมหาสารคามหรือแม้กระทั่งเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจของคนในชุมชนเองเราอยากจะทำอะไรร่วมกันได้บ้างนะครับชุมชนต้องการเห็นภาพของพื้นที่นี้เป็นอะไรถ้าจะใช้ในเรื่องการท่องเที่ยวและชุมชนสามารถที่จะมีส่วนร่วมกับมหาวิทยาลัยกับเด็กๆกับนิสิตหรือหน่วยงานภาครัฐอื่นๆยังไงบ้างที่จะมายกระดับพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้มันเป็นพื้นที่ที่ใช้ประโยชน์ได้โดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวและพักผ่อนพอเราคุยกับชุมชนเสร็จเนาะยังไม่พอเพราะว่าเราพอเราได้เสร็จแล้วเราก็อยากจะให้ชุมชนได้มีความรู้สึกด้วยว่าเอ๊ะเห็นภาพนะครับว่าถ้าจะมีกิจกรรมเนี่ยมันควรจะมีกิจกรรมแบบไหนในพื้นที่แบบเราเราก็พยายามให้เด็กๆในในคณะเนี่ยนะครับที่เป็นผู้จัดค่ายเป็นกลุ่มผู้นำค่ายเนี่ยได้คิดวิเคราะห์กันว่าเราอยากจะนำเสนออะไรให้กับชุมชนหรือให้กับพื้นที่ให้เห็นว่าถ้าเราจะจัดกิจกรรมให้มันเป็นพื้นที่พักผ่อนใจหรือท่องเที่ยวได้เนี่ยมันควรจะเป็นยังไงนั้นช่วงบ่ายเราก็จะพาชุมชนมาในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ติดน้ำตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้ชุมชนได้ร่วมทำแล้วก็เหมือนกับให้ความรู้ชุมชนด้วยว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรได้บ้างและท่านสามารถที่จะเป็นผู้นำร่วมกับเราได้ไหมในการทำกิจกรรมต่างๆช่วงบ่ายก็จะเป็นการฝึกพายเรือนะครับซึ่งเป็นพายเรือคายักนะครับเราก็จะมีเรือคายักที่สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยมหาสารคามแล้วก็คณะการท่องเที่ยวการโรงแรมด้วยเอามาไว้ที่นี่แล้วก็ให้ชุมชนได้ลองใช้เรียนรู้เทคนิคการพายเรือที่ถูกต้องการให้บริการที่ถูกต้องหลักความปลอดภัยในการพายเรือเผื่อในอนาคตชุมชนจะเป็นผู้ร่วมกับเราเป็นผู้ให้บริการกับคนอื่นๆที่เข้ามาใช้บริการพื้นที่ครับ พื้นที่ตรงนี้เหมาะกับการทำกิจกรรมอีกแบบหนึ่งก็คือการพักค้างแรมจะมาในรูปแบบของค่ายจะมาในรูปแบบ walk in เข้ามาเพราะบรรยากาศที่นี่ดีมากนะครับเป็นร่มรื่นมีต้นไม้ร่มรื่นนะครับเป็นป่าชนิดหนึ่งที่ที่สามารถที่จะมาพักค้างแรมได้เราก็เลยมา setting เรื่องของการพักค้างด้วยนั้นกิจกรรมในช่วงเย็นเราก็จะทำให้เห็นว่าเราสามารถที่จะจัดกิจกรรมพักค้างแรม camping นอนกลางเต็นท์มีกิจกรรมรอบกองไฟนะครับก็จะมีกิจกรรมให้คนในชาวค่ายได้เห็นภาพของการให้บริการอีกแบบหนึ่งในในเรื่องของการใช้พื้นที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ส่วนในวันที่สองนะครับก็จะเป็นหัวใจสำคัญเหมือนกันนะครับพื้นที่จะสวยงามหรือพื้นที่จะโดดเด่นหรือพื้นที่จะใช้ประโยชน์ได้จริงก็ควรจะต้องมีการดูแลรักษาหรือการบำรุงช่วยกันเนื่องจากว่าวลัยรุกขเวชก็จะมีประเด็นในเรื่องของการมีน้ำท่วมนะครับอยู่ทุกปีแต่ยังไงก็แล้วแต่เรากำลังมีแนวคิดว่าเราจะอยู่กับน้ำท่วมหรืออยู่กับน้ำได้ยังไงเราจะไม่หันหลังให้กับภัยพิบัติเราจะไม่ มาตัดพ้อว่าการมีภัยพิบัติทำให้เราทำอะไรไม่ได้นั้นเราก็เลยจะวางแผนว่าเราจะช่วยกันพัฒนาพื้นที่หรือบูรณะฟื้นฟูพื้นที่ให้ดูสวยงามนะครับฉะนั้นกิจกรรมในวันที่สองนะครับเราก็จะให้ชาวค่ายของเราผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ายของเราเนี่ยได้บำเพ็ญประโยชน์ทำความสะอาดทาสีป้ายใหม่ล้างห้องน้ำนะครับเพ้นสีห้องน้ำนะครับช่วยกันเก็บขยะตัดกิ่งไม้ให้มันดูสะอาดหูสะอาดตาและดูปลอดภัยนะครับถ้ามีโอกาสคนเข้ามาใช้ประโยชน์หลังจากนี้เนี่ยก็จะได้รู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้ปลอดภัยแล้วก็เป็นฝีมือของชาวค่ายที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์ดูแลพื้นที่ให้สวยงามครับ เราทำเหมือนคล้ายๆเป็นเป็นกรณีศึกษาหรือเป็นโมเดลเป็นต้นแบบนะครับเราเราพยายามดึงทุกกิจกรรมที่จะเป็นไปได้ในพื้นที่เช่นพายเรือแคมปิ้งในอนาคตเราคิดต่อเพราะว่าในโครงการนี้เด็กๆจะต้องมาช่วยกันวางแผนต่อด้วยว่าจากพื้นที่ที่คุณมาลงค่ายแล้วเนี่ยมาเดินดูแล้วมาสำรวจทรัพยากรที่มีในพื้นที่แล้วมันสามารถสร้างกิจกรรมอื่นอีกได้ไหมแต่คร่าวๆที่เรานั่งคุยกันก็เห็นต้นไม้ใหญ่เยอะเราอาจจะทำระเบียงต้นไม้หรือบ้านต้นไม้เวลานิสิตที่อยากจะมาพักผ่อนอ่านหนังสือเบื่อที่มหาวิทยาลัยแล้วเบื่อที่หอแล้วสามารถที่จะเดินทางมาที่นี่มาชมความร่มรื่นมาพักผ่อนหย่อนใจอ่านหนังสือเหนื่อยจากการอ่านหนังสือแล้วก็มาพายเรือหน่อยสร้างความบันเทิงสนุกสนานให้กับตัวเองเสร็จแล้วก็กลับไปอ่านหนังสือได้แล้วเวลาเราเข้ามาใช้ประโยชน์พื้นที่ตรงนี้ชาวบ้านอาจจะเห็นว่าเริ่มมีคนขับเคลื่อนมีคนเข้ามาใช้ประโยชน์เขาอาจจะได้มาขายของหรือมาค้าขายมามีส่วนร่วมอะไรอย่างเงี้ยเป็นการกระจายรายได้ให้กับชุมชนด้วยนั้นเมื่อค่ายมันจบไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้แค่จบไปทิ้งไปเหมือนที่ที่บอกบอกไปก็คือมันเหมือนต้นแบบอะไรบางอย่างส่วนใครเห็นความสำคัญที่ดูต้นแบบนี้จะพัฒนาต่อหรือช่วยกันปรับปรุงหรือขยับขับเคลื่อนกันต่อก็ว่ากันไปนะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคตครับ เราไม่อยากพูดว่าพอทำตรงนี้แล้วปีหน้าทำใหม่ผมอยากผมยังคิดว่าอาทิตย์หน้าหรือเดือนหน้ามีใครเห็นแล้วเข้ามาทำเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อยากจะให้ทุกคณะของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เข้ามาใช้พื้นที่ค่ะ พานิสิตนักศึกษาของท่านมาสัมผัสธรรมชาติ มาเปลี่ยนห้องเรียนใหม่ เป็นห้องเรียนธรรมชาตินะคะ ที่จะทำให้เราได้เปลี่ยนวิถีความรู้สึกต่างๆ ให้เด็กได้สัมผัสกับอากาศบริสุทธิ์
เราก็เลยอยากให้ทุกคนที่เห็นตรงนี้ไม่ว่าหน่วยงานของรัฐคณะหน่วยงานต่างๆอาจงอาจารย์นิสิตต่างๆอาจจะคิดโครงการมาทำค่ายได้เลยแล้วก็มาพัฒนาร่วมกับสถาบันวิจัยวลัยรุกขเวชมหาวิทยาลัยมหาสารคามของเราซึ่งผมเชื่อว่าเจ้าของพื้นที่เนี่ยเขายินดีมากๆนะครับเขาอยากเห็นความมีชีวิตชีวาเขาอยากเห็นความที่การใช้ประโยชน์พื้นที่ได้อย่างแท้จริงและเขาอยากเห็นเรื่องของการมีส่วนร่วมของชุมชนที่จะเข้ามาช่วยกันทำให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่แห่งความสุขในอนาคตอาจจะเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวหรือพื้นที่พักผ่อนแห่งใหม่ของชาวมหาสารคามซึ่งมันไม่ไกลจากเมืองมากนะอาจจะเป็นที่ออกกำลังกายแห่งใหม่ใช่ไหมครับเป็นที่พักผ่อนอ่านหนังสือทำกิจกรรมนันทนาการพายเรือกางเต็นท์นอนอาจจะเป็นสถานีดูดาวหรือสถานีอื่นๆอีกโอ้เยอะแยะไปหมดที่เราอยากจะคิดตอนนี้เราแค่จุดประกายให้เป็นจุดเริ่มต้นให้ส่วนในตัวของคณะเองเราก็จะมาหาโครงการหรือหากิจกรรมมาทำอยู่สม่ำเสมอฮะเพื่อให้พื้นที่นี้ไม่ได้แค่มาตีปิ๊บครั้งเดียวแล้วก็จบเราคงไม่คิดอย่างนั้นเราเน้นในเรื่องความยั่งยืนเมื่อเรามาเริ่มต้นแล้วเราต้องไปต่อให้มันเกิดความยั่งยืนและให้เกิดประโยชน์กับ สังคมโดยรวมอย่างแท้จริงครับ